สวัสดีค่ะ <laughs> สภาพจอ เพิ่งตื่นนอนนะคะ ไม่ใช่เพิ่งตื่นหรอกทุกคนดู กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกินกาแฟอันนี้ข้าวได้ข้าวไข่เจียวนะคะ แล้วก็กาแฟ สภาพเน่ามาก <laughs> วันนี้วัน พุธนะคะ วันพุธที่ 20 เท่าไหร่ดูเวลาก่อนจำไม่ได้ 27 นะคะ วันพุธที่ 27 ใครที่จะไปสมัครพนักงานเป็นพนักงานบริษัทแอนคลีนนะคะ ช่อบอกไว้ก่อนเลยนะ เตือนภัยไว้ก่อน อันนี้ช่อโดนตรงมาจากตัวช่อเองนะคะ ช่อไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีอะไรเลยทุกคน แต่ว่าที่ช่อออกมาพูดเนี่ย เพราะว่าช่ออยากให้โดน เพราะว่าช่ออยากให้โดน เพราะว่าช่ออยากให้ทราบนะคะ คือ เมื่อวานวันอังคารช่อได้คุยกับ คามิล่าแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยคามิล่าเขาบอกว่าที่เขาทำนู่นนี่นั่นอ่ะให้อ่ะคือแบบเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ เป็นของบริษัทที่เขาจะต้องทำแบบว่า คือถ้าเป็นฐานเงินเดือน ถ้าเป็นบริษัทอื่นเขาก็แบบว่าเออมึงอ่ะมี contract ฐานเงินเดือนเท่านี้นะเขาก็จะเอาฐานเงินเดือนอ่ะตั้ง แล้วบวก OB แต่ พูดถึงเออเอ้ยไม่ใช่ OB extra พูดถึง extra ก่อนนะคะ ฐานเงินเดือนตั้ง แล้วบวก extra แล้วบวก OB แล้วบวกนู่นนี่นั่นเข้าไป อันนั้นคือไอ้บริษัทอื่นเขาทำแต่บริษัท Enclean ไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ บริษัท Enclean จะแบบว่า เอาชั่วโมงที่การทำงานของเราขึ้นมาก่อน แล้วบวกโปรเจกต์แล้วก็บวกรัสเราก็บอกว่าแล้วทำไมของพวกนี้มันต้องเข้ามา เราไม่เข้าใจอยู่แล้วนางบอกว่ามันเป็นระบบของโรงแรมไอ้มันเป็นระบบของบริษัท อันนี้ช่อก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วทีนี้นางก็เลยบอกว่าเธอดูแค่ว่าฐานเงินเดือนเธอตรงไหมเราก็ไปบวกโอเคฐานเงินเดือนตรง แต่นะคะ เงินเดือน18,000นะคะ เงินเดือน10,807ไอเงินเดือน18,755หักนู่นนี่นั่นแล้วเหลือช่อเหลือแค่เดือนละ10,000เองค่ะทุกคน แล้วฉันจะทำไปทำไมคะ แล้วทีเนี้ยค่ากับข้าว บริษัทให้มาวันละ61 โครนนะคะ บริษัทเอ็นคลีนให้มาวันละ61 โครนบอไอให้กับโรงแรม โรงแรมหักไปวันละ55 โครน55 56 57 58 59 60 61 เรายังได้ 6 โครน แต่ว่า 6 โครนเราไม่ได้เข้าบัญชี เขาแค่โชว์ให้เราเห็นเฉยๆ เราก็เลยถามว่าแล้วจะโชว์ทำไมนะคะ คือคนที่เขาบวกเลขบวกลบคูณหารไม่เป็นเขาเห็นว่าเงินค่ากับข้าวตรงนี้วันละ6โครนอ่ะเขาไปทำงาน 30 วันอ่ะเขาก็เอา6คูณ30เขาก็คิดว่าจำนวนเงินตรงนั้นมา มันทำให้เขาคิดว่าเขาต้องได้เงินตรงนั้นมา แต่บริษัทบอกว่าไม่ได้นะคะ อันนี้มาพูดเลย แล้วเสียใจมาก ฉันจะร้องไห้ เสียใจหนักมาก ช่อบอกว่าเดือนกรกฎาคม ช่อมี contract ช่อทำอาทิตย์ละ 30 วันไอยอาทิตย์ละ 30 ชั่วโมง 1 เดือน 120 ชั่วโมง หรืออาจจะ 126 ชั่วโมง เพราะว่า 1 เดือนมันจะมีอยู่ประมาณ 30 หรือ 31 วัน อันนี้ช่อเข้าใจนะคะ แต่สิ่งที่ช่อได้กลับมาว่าไงรู้ไหมทุกคน เขาบริษัทไม่สามารถจ่ายเป็นเงินให้ได้ ให้เรานะคะ บริษัทบอกว่า ช่วงชั่วโมงที่เราทำงานเกิน ชั่วโมงที่เราทำงานเกิน เขาจะให้เราเอาไปเป็นวันหยุดแทน ซึ่งเราช่อบอกว่า ตอนที่ช่อเซ็นสัญญางานมันไม่มีคำนี้มาเลย แล้วตอนที่ช่อทำงาน extra ตอนที่ช่อทำงาน เสริมหรือเวลาเขาเรียกให้ไปทำงานอ่ะ ช่อถามหัวหน้าคือคริสติน่าช่อถามว่าเวลาช่อมาทำงานเนี้ยเขาจะจ่ายเงินให้ใช่ไหมเขาบอกว่า ja แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาจะเก็บเป็นวันหยุดให้เราคือช่อเสียใจมากนะคะ อยากจะเอาขึ้นข้อความมาขึ้นให้ดูเขาบอกว่าไม่ไม่บริษัทของเราถ้าเกิดว่าคุณมาทำงานเลยเวลา หรือว่าทำงาน extra เขาจะไม่จ่ายเงิน แต่เขาจะให้เป็นวันหยุดแทน ฉันไม่ต้องการวันหยุดไง ฉันต้องการเงินนะคะ คือเราก็บอกว่า Va alltså jag vet inte ก็คือแบบเออกูไม่รู้ไง เราก็แบบเราไม่รู้ไง นางก็บอกนี่ไงฉันบอกเธออยู่นี่ไง แต่มึงมาบอกช่วงที่กูมาทำงานจะเข้าปีแล้วไงนะคะ เราก็แบบโอเค ตลอดระยะเวลาที่แบบว่ากูไฟมาตลอด 5 เดือนนี่ก็คือ เป็นวันที่แบบว่ากูทำงานหลายหลายชั่วโมงแล้วก็ไม่จ่ายกูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเค เรา get นะกับบริษัทเอ็นคลีนนะคะ ถามว่าทำไหมตอนนี้ก็คือทำเพราะว่า ช่อจะทำให้มันถูกต้องตามกฎนะคะ ก็คือบอกเขาล่วงหน้า 30 วัน อันเนี้ยมันช่อบอกตั้งแต่วันที่ 5 แต่ว่าช่อจะออกจริงๆ คือวันที่ 30สิงหากันยากันยานะคะ สิงหาไอ อันนี้เดือนสิงหาใช่ไหมเดือนกันยาช่อถึงวันที่ 30 ปุ๊บช่อก็จะออกนะคะ เพราะว่าช่อจะถือว่าช่อไม่ได้เป็นคนผิดกฎนะคะ ทุกคน อุ้ยขอโทษค่ะ ใส่อารมณ์เยอะเกิน สรุปเงินที่ทำไปนะคะ ตั้งแต่9โมงเช้าบางทีถึงทุ่ม2ทุ่มเนี่ย หลังจากบ่าย3ครึ่งคือไม่ได้ตังค์นะจ๊ะ ที่เหลือคือมึงใช้แรงงานไปฟรีค่ะ บริษัททำให้ช่อมีความรู้สึกว่าบริษัทนี้เหี้ยมากนะคะ บอกไว้เลยว่า N Clean เป็นบริษัทที่เหี้ยสุดๆ ไม่จ่ายเงินให้พนักงานแต่ไม่มีใบกำกับมาว่า ถ้าเกิดว่าทำงานเลยเวลาแล้วจะไม่ได้ตังค์ไม่มีเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ถาม ถ้าคุณไม่เอ่ยปาก ถ้าคุณไม่พูดปากไอเขาเรียกอะไรนะคะ open your mouth อะ อ้าปากอะคุณจะไม่รู้เลย แล้วช่อเพิ่งมารู้เมื่อวานเพราะว่าช่อหยุดช่อก็นั่งพิมพ์ โทรไปเขาก็บอกว่าเขาไม่สะดวกที่จะคุยนะคะ คือเราไม่อยากพิมพ์อะทุกคนเราไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้นนะคะ เราก็พิมพ์ไปนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า Kan vi prata คือเราถามว่าเราโทรคุยได้ไหม Nej, jag upptagen แต่ว่าฉันสามารถ meddela หาเธอได้นะคะ เราก็แบบ ก็เลยเข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ N Clean ไม่จ่ายเงินเดือนหลังจากเป็นพนักงาน หลังจาก ทำงาน 6 ชั่วโมงไปแล้ว ไม่ได้เงินเดือนนะจ๊ะเขาให้เป็นวันหยุดแทน ก็คือวันไหนที่โรงแรมไม่มีงานเยอะ พนักงานไม่มาเขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นวันหยุดแทนนะคะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าคนที่เขาไม่เข้าใจเยอะนะคะ เยอะมาก เพราะว่าเขาไม่ได้มีการอธิบายอะไรล่วงหน้าก่อนที่จะเซ็นสัญญากันนะคะ อันเนี้ยชอบบอกไว้เลย เสียใจมากทุกคนเสียใจจริงๆนะคะ ไม่เคยมีความรู้สึกเสียใจแบบนี้เลย กูมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอนะคะ จริงๆค่ะทุกคนฝากนะคะ ใครที่กำลังทำ N Clean อยู่ตอนนี้เช็คเงินคุณให้ดีนะ เช็คให้ดีนะคะ ทุกคนเน้นเลยนะว่าเช็คให้ดีนะคะ โอเค ไปทำงานแล้ว เวรทำไมเขาเรียกอะไรคะใช้เวรใช้กรรมกันต่อไป เพราะว่าช่อก็เหลือเนาะช่อก็เหลือเดือนนึง ก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบไปนะคะ ว่าเราจะไม่ออกกระทันหันเลย เพราะเราเป็นพนักงานประจำนะคะ โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปละ